ผักบุ้งงามไหมคะ งามเลยค่ะตื่นเช้ามางามเลยนะคะเพื่อนๆ ผักบุ้งที่เราแช่น้ำทิ้งไว้เนาะ เนี่ยประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวเราพาเบียร์จะพาไปเลี้ยงปลาให้อาหารปลานะคะ ให้อาหารปลา สวัสดีทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง beerbenja ค่ะ วันนี้ beerbenja พามาให้อาหารปลาดูสิมันฮุบฮับฮุบฮับเลยนะ มันกินนะ มันเยอะมากก็เลยต้องให้หลาย ให้เยอะๆนี่น้ำเริ่มเขียวอีกแล้วนะ เป็นขี้ตะไคร่นี่ค่ะ ดูสิมันทานทุบพับทุบพับ เพื่อนๆคะ เบียร์ไม่ได้พามาแค่นี้นะ เบียร์จะพาทุกท่านไปดูเห็ดนะคะ มันคงเป็นเห็ดที่กินไม่ได้แล้วค่ะ เบียร์ก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะ แต่มันขึ้นเยอะมากเลยอ่ะ อยากให้เพื่อนๆเห็นนะคะ โอ้ ถ้ามันเป็นเห็ดกินได้มันก็คงดีนะ มันขึ้นเยอะจริงๆนะคะเพื่อนๆดูสิ นี่ นี่นะมันขึ้นซ่อนเนี่ย ตรงนี้นะคะ นี่ นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็ดอะไรเนี่ย ทำไมมันเยอะจังเลย นี่ นี่ค่ะ ขึ้นเยอะมากเลย เพื่อนๆดูสิคะ ดูหน่อย ขึ้นเต็มไปหมดเลยนะคะเนี่ย เห็ดทั้งนั้นนะคะ ทุกท่าน อืม เห็ด เห็ดเยอะแยะเลยค่ะ เออ ดูสิคะ ความแบบอลัง ดูดูดูใต้ต้นกะเพรานะ เต็มเลย ดูสิคะเพื่อนๆ อืม เต็มเลยค่ะ ขึ้นอ่ะ โอ้ นี่นี่ ตามฟักทองนี่เห็นไหม มันขึ้นแล้ว อุ้ยมดกัดต้นนี้ มดบนต้นอันนี้นะ เต็ม เนี่ยค่ะ ดูสิคะเพื่อนๆ มันเต็มไปหมดเลย ดูดูมดบนต้นมะเขือสิ เต็มเลย เนี่ย สวยมากเลยนะ ดูนะคะทุกท่าน เดี๋ยวเบียร์จะถอนให้ดู นี่มันเป็นประมาณนี้นะข้างในอ่ะ เนี่ยค่ะ มันเป็นคงเป็นเห็ดกินไม่ได้นะคะ แต่มันก็มีแมลงมากินอยู่นะคะ เออ อืม แล้วก็นี่อะไรก็ไม่ทราบนะ เนี่ย มันขึ้นเป็นปุกๆอย่างนี้นะคะ เห็นไหมคะ ท่านเนี่ย เดี๋ยวจะลองเขี่ยดูนะ นี่ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เนี่ย คืออะไรคะ เลื่อนคะ ดูสิคะ ดูสิคะเพื่อนๆ มันคืออะไรคะเนี่ย ดูสิ มันขึ้นแปลกๆนะ เออ นะคะเพื่อนๆ เบียร์ก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ นี่ มันคืออะไร มันคือมันเห็ด ดูสิเยอะแยะไปหมดเลยนะ ขึ้นเต็มไปหมดเลย ในนู้นก็มีนะคะ นะคะในมุ้ง เต็มไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆดู เห็นไหมคะ ดู ดูสิคะน่ะขึ้นเต็มไปหมดเลยนะเป็นกอเลยค่ะ ดูสิเพื่อนๆค่ะ ดู เยอะมากขึ้นเยอะมาก เนี่ยค่ะ กินได้คงดีนะคะน่าจะเป็นเห็ดโคนเนาะโอ้ย นี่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  ยิ่งตรงนี้ยิ่งเยอะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เต็มไปหมดเลยอ่ะถ้ามันเป็นเห็ดกินได้ก็ดีสิ มันกินไม่ได้อ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเห็ดอะไรนะคะเนี่ย ขึ้นเต็มเพื่อนๆท่านไหนทราบว่ามันเป็นเห็ดอะไรบอกด้วยนะคะบอกชื่อให้ทราบหน่อยนะคะดูสิขึ้นเยอะแยะไปหมดเลยค่ะโอ้ งามด้วยนะคะ ดูเป็นกอๆเลยค่ะ อืม นี่ค่ะ เต็มไปหมดเลยนะคะ กะเพราก็งามงามนะเพื่อนๆเนี่ย กะเพราก็งามมากเลย ดูสิคะขึ้นเยอะแยะไปหมดเลย ดูมะเขือพวง นี่ เขือพวงก็งามนะคะเพื่อนๆ เต็มไปหมดเลยมะเขือพวง นี่ มะเขือพวงก็งามอะไรก็งามนะคะ ดูสิคะ เห็ดอันนี้ก็ขึ้นเต็มไปหมดเลยขึ้นเต็มไปทุกที่เลยนะคะนะ โห ถ้าเกิดว่าเป็นเห็ดทานได้นี่เบียร์คงรวยนะคะเออ ถ้าเป็นเห็ดโคนเนี่ยเบียร์รวยมากเลยนะรวยเห็ดค่ะไม่ได้รวยเลยนะ คงรวยเห็ดมากเลยนะ ดูสิคะ ขึ้นไปตลอดแนวนั่นเลยค่ะเออ เต็มไปหมดเลยค่ะ เพื่อนๆเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบนะแต่ดู ดูสิคะ เต็มไปหมดเลย เขือพวงก็งามงามนะคะเพื่อนๆเห็นหรือเปล่าก็ไม่ทราบเนาะ อืม เครื่องบินมาพอดี เครื่องบินนะคะเพื่อนๆ เครื่องบิน อืม ไปค่ะเบียร์ก็ขอถามแค่นี้แหละค่ะว่าเห็ดมันทานได้หรือเปล่า เห็ดมันน่าจะทานได้ไหมอะไรเงี้ยมันงามมากเลยนะคะทุกท่าน beerbenja ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้ค่ะเพื่อนๆบ๊ายบายค่ะ